โอ้ ยังไก่สุดของ ไปก็เรียนยาก มันไกล เห็นไหมทางนาเราแปล แปล แปลตามมันนั้น โอ้ยตัวตับปากครับ อือ แปลชั่วสุดนี่มา แล้วปีมันยังปีไหน พักขัวด้วยเลยขัวเข้าขัวด้วยตัวหลอยบอกเราเข้าขัว ว่าไง เห็นแล้วนะตัวหลอย เห็นไหมนะคุ้มมากนะ เออถูกต้อง เออเจ้าบัน ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าโดดใช่ไหมว่า โอ้โหโยนเลย
โดนใช่
มา มึงมึงมึงกระเทศมึงกระเทศ ยังยัง เออไหม
ยังยัง
เออ โอ้ยขี่โดยตัวเลย กระโดดใช่ดิ กระโดดขึ้นไหม เออนั่นแหละถอยอีกถอยอีก กระโดดขึ้นเออถูกต้องถูกต้องดี ก็แมน
ติดกล้อง
เอ้า บ่แมน ลงหดได้ไหม ลงหดนะ พอน้ำหนักลง ถอยไปอีกว้า ถอยไปอีก เออถูกต้อง แต่ว่าให้มันจังหวะตัวนี้เลย กระโดดใช่เออถูกต้องถูกต้องถูกต้องนั่นละ ทำได้แปลไปเลย เออว่าไปให้ต่อไปมันได้แปล เนี่ยมันออกไปขาให้พ่อได้เหยียด แปลแน่ เออนั่นเนี่ยดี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  ดีถูกต้องถูกต้องอย่างนี้ละ วันนี้ ปั๊บเอาเอาลงก่อนยังแปลมา เอาลงก่อนเออมาถอยถอย ถอยเอาลงปั๊บ นี่คุ้มหวังอยู่ โดดอ่า โอ้ถูกต้อง เจ็ดดี คุ้มหวังได้ ผมถือหน้าผากแปด เก้า
อัน อัน
สิบพอ
ไป อั่นโหม่งบอลจั่งซี้แล้วก็สิแล่นไป
ผมอยู่ไหนเปิดดิกรรมการเปิด เออ โอ้ยบอลไปให้กันตั้งบอลเรื่อง คุณมีแต่คนนี้ นั่นเห็นไหม บอลไปแห้งอ่ะบอลไปคน จอกไว้จอกไว้รักดีๆถูกต้อง ดีแต่ว่าจะเหยียบ เดี๋ยวมันไปไหน แน่ โอ้ใจบอดไหมเห็นปะเห็นเลย แต่ว่าไง โอ้ แง่ โอ้ ใจบอดเห็นไหม แห้ง แห้ง เห็นไหมมันพร้อมเรียนเลยเลยเห็นไหม โมเมนต์จับเจ้าเชี่ยงแข้งขาของยิงสิเห็นปะโมเมนต์ เบิ้ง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 ประตูมันนี่เสีย เอ้า เร็ว เออ แห้งมาตอนต้องก็ได้ขอแต่ว่าของเป้า เออ เอาแผลลงด้วยไหมแผลลงด้วย บ่ล้างตีนด้วยไหม ที่แผล ไปโตอีกแล้ว โอ้ ตั้มลงเฉย ไหนหนึ่งสอง สาม ให้มันเขา
สอง
ลงอีก
สาม
อุ้ย
สี่
เออ ท่านนั้นเอาลงตะดัก
ห้า หก
หกเออลงเจ็ด แปด
ตัวแตก
แปด แปด
ตัวแตก
แปด ให้ดีดี ให้ดีดีเอาลงไป
นี่หัวเรา
เก้า สิบพอ เป็นไร นี่มีสมาธิสมาธิยับเข้ามาตรงกลาง จอกไว้ตรงกลาง สม เร็ว เหลือง แดง แดง เอาแล้วเอาแล้วลงแล้วเขียว เขียว เร็วกว่านั้นขยับเร็วกว่านั้นเหลือง สม เขียว อือหือ